S Hello s t u d e n t วันนี้นะครับพบกับมัตเซอร์วัฒนยธัชังาการนะครับสอนวิชาพราศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1จะเป็นการทบทวนความรู้เดิมและเพิ่มเติมให้นะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานเดี๋ยวครูก็มีคลิปวิดีโอนะครับให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับไปกันเลย ความสำคัญและการพัฒนาทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเด็กและเยาวชนการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของความสำคัญและการพัฒนาทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเด็กและเยาวชนการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของคนเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลาการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะการเคลื่อนไหวระดับเบื้องต้นซึ่งควรมีความถูกต้อง เพื่อจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นหมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานของมนุษย์โดยที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆจะต้องทำงานประสานกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับพื้นฐานการเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้แก่แขนขาและแกนกลางลำตัวเป็นท่าทางต่างๆในชีวิตประจำวันเช่นเดินกระโดดวิ่ง นั่งเก้า,อ,าอี้ยกของ และ 2. การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเช่นปากนิ้วเท้าข้อมือนิ้วมือใช้ในการหยิบจับแปรงสีฟันจับช้อนอาหารโบกมือเป่าลูกโป่งเป็นต้นครับการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะที่ต้องใช้ในชีวิตประจําวันดังนั paint, ้นการฝึกการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานจึงเป็นสิ่งจ oh ําเป็นโดยเฉพาะการฝึกฝนในวัยเด็กอันเป็นช่วงเวลาที่สําคัญสําหรับการวางพื้นฐานที่ถูกต้องซึ่งจะนําไปสู่การพัฒนาด้านร่างกายและสมองที่ดีต่อไปยังไงล่ะครับ สำหรับทักษะการเคลื่อนไหวที่ควรฝึกปฏิบัติให้ชำนาญประกอบด้วยการเดินการวิ่งการก้มตัวและการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีน้ำหนักด้วยการดึงหรือการดันนอกจากนี้ควรมีทักษะในการจัดท่าทางให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นท่ายืนท่านั่งท่ายกและแบกสิ่งของที่มีน้ำหนักเป็นต้นทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นสามารถพัฒนาด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวได้3รูปแบบคือ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเอนนิ่งหรือแบบอยู่กับที่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ย้ายตำแหน่งเช่นการเหวี่ยงและการโยกการงอและการเหยียดการบิดและการหมุนการทรงตัวครับ 2. การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนย้ายร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งได้แก่การเดินการวิ่งการกระโดดการกระโดดขย่งการสไลด์การควบม้าเป็นต้น 3. การเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์หรือวัตถุคือการใช้ร่างกายควบคุมวัตถุในขณะเคลื่อนไหวเช่นการคว้างการจับการเตะการตีด้วยวัตถุหรืออุปกรณ์เป็นการทํางานประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆซึ่งสามารถนําไปสู่ทักษะของการเล่นกีฬาได้ครับ การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กจะต้องมีความเหมาะสมกับอายุโดยอายุระหว่าง4-9ปีควรฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานทั้งการเคลื่อนไหวในขณะหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์ให้สามารถทำได้อย่างถูกต้อง จากนั้นเมื่ออายุ10-13ปีจึงค่อยส่งเสริมทักษะที่ถนัดเพื่อไปเสริมสร้างการออกกำลังกายและอาจนำไปสู่การเล่นกีฬาในอนาคตได้อย่างไรก็ตามการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กควรอยู่บนพื้นฐานของความสนุกสนานไม่น่าเบื่อและมีรูปแบบที่ง่ายไม่ซับซ้อนซึ่งจะทำให้เด็กเคลื่อนไหวได้ดีในชีวิต ก่อนที่เราจะเรียนนะครับในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนฝึกท่อง conversation ก่อนนะครับ Let's go <S Talking about COVID-19 Covid nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand and nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily. and has affected people all over the world. the people over ครูก็มีเพลงออกกำลังกายนะครับให้นักเรียนได้ฟังนะครับให้นักเรียนได้ร้องตามหรือจะเต้นตามก็ได้นะครับไปลองฟังกันดูนะครับ not Sun Song อันนี้ก็จะเป็นการรับสมองนะครับนนให้นักเรียนได้ฝึกสังเกตฝึกนนค,คิดวิเคราะห์ต่งตงางๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับรับสมองรองชาวปัญญากับการฝึกคิดฝึกวิเคราะห์แล้วก็การใช้ทักษะด้านต่าง,างๆนะครับผมเกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด10ข้อนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับข้อที่1นะครับผม ผล,ลไม้ในข้อใดต่อไปนี้ไม่มีเงานะฮะน้องๆดูเงาของผล,ลไม้ที่อยู่ด้านหน้านะฮะมีทั้งหมด5ชนิดด้วยกันก็ไก่ขอไข่แล้วก็คอควายผล,ลไม้ใดไม่มีเงานะฮะจับเวลานะครับผมลุยหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกไก่นะครับผมแอปเปิ้ลไม่มีเงา ข้อที่2นะครับผมภาพที่หายไปคือภาพในข้อใดระหว่างข้อกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับคำตอบคือกอไก่ข้อที่3นะครับผมน้องๆลองคิดวิเคราะห์ดูว่าคาน3อันนี้ตัวที่ยืนอยู่ ตัวไหนหนักที่สุดนะครับผมตัวไหนหนักที่สุดระหว่างข้อกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ข้อที่4นะครับผมผักในข้อใดต่อไปนี้มีจำนวนพยางหรือว่าจำนวนคำน้อยที่สุด หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อคอควายกอไก่เนี่ยคือมะเขือ,อเทศมี3พยางนะครับขอไข่คือกะเทียม2พยางงองูคือแครอท2พยางส่วนข้อคอควายเนี่ยพริกมี1พยางข้อที่หานะครับผมภาพใดต่อไปนี้คือไล่จับมแมลง เวลานะครับคำตอบคือข้อขอไข่ข้อที่6นะครับผมภาพในช่องว่างควรเป็นภาพในข้อใดนะฮะมีวงกลมอยู่2วงก็คือวงกลมสีชมพูกับวงกลมสีดำวงกลมสีชมพูเนี่ยมีหนอนวงกลมสีดำเนี่ยมีแอปเปิลนะฮะส่วนเครื่องหมาย question mark ตรงกลางเนี่ยควรจะเป็นภาพในข้อใดระหว่างข้อก็ไก่ขอ,ขอไข่ แล้วก็ขอควายนะครับผมให้เวลาคิด7วินาทีนะครับลองคิดวิเคราะห์ดูจับเวลาครับหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอควายนะครับผมหนอนบวกแอปเปิลก็คือหนอนกินแอปเปิลข้อที่7นะครับผมภาพใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ทุกข้อเนี่ยเป็นการเก็บขยะแต่ว่ากอไก่เนี่ยเป็นการเป็นเกษตรกร,ะกรนะครับ <S <S ข้อที่8จงนับเลขทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันหมดเวลานะครับผมฉเฉลยคือบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ1 1 ข้อที่9นะครับจงเติมข้อความให้สมบูรณ์เดินตามหลังผู้ใหญ่จุดจุดจุดไม่กัดเฉลยข้อที่9ก็คือกอไก่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10ภาพที่หายไปคือภาพในข้อใดกอไก่ขอไข่ อควายพร้อมแล้วก็จับเวลาครับหมดเวลานะครับผมคำตอบคือข้อขอไข่นะฮะจิกซอจบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมฝึกสมองประลองปัญญาเพิ่มชาวปัญญากับเกมคิดที่แสนสนุกนะครับผม พี่วฝากการบ้านให้น้องๆได้ฝึกคิดฝึกตอบกัน1ข้อ ยังอยู่ในเรื่องของสมรรถภาพทางกายและกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับเรามาดูนะครับสมรรถภาพทางกายหมายถึงอะไรสมรรถภาพหมายถึงนะครับความพร้อมของร่างกายในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆได้ตามความต้องการนะครับ เรามาดูนะครับองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายสมรรถภาพทางกายประกอบด้วยความสามารถด้านต่างๆดัง,ง,งนี้นะครับไปดูกันเลย Let's go <S Number o n ความแข็งแรง Strong หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆออกแรงกระทำต่อวัตถุ ในการปฏิบัติกิจกรรมได้ดีโดยการยกการดึงการดันเคลื่อนย้ายสิ่งของตัวอย่างการยกนะครับยกโต๊ะการยกเก้าอี้นะครับการดึงก็คือนะครับคือการทําให้วัตถุเข้าหาตัวเองอย่างเช่นการเล่นกิจกรรมกีฬาชักเยเลก็จะเป็นการดึงนะครับต่อไปการดันก็จะเป็นการ หักสิ่งของให้สิ่งของออกไปหกออกห่างจากตัวเองนะครับอย่างเช่นการดันรถการเข็นจัก,กรยานนะครับเป็นต้นนั m เ e อ2ความทนทานหมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานได้เป็นระยะเวลานานๆน,นะครับเช่นการโหนบานะครับค้างไว้ 10-20วินาทีนะครับบางคนอาจจะได้10วิบางคนอาจจะได้20วินะครับการเนื้อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่การฝึกฝนนะครับหรือจะเป็นการวิ่งในระยะทางไกลนะครับ Number 3นะครับความเร็วสปีดนะครับหมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงาน โดยมีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยระยะเวลาสั้นๆนะครับอย่างเช่นการเดินการวิ่งนะครับเป็นต้น Number ร์ความอ่อนตัวนะครับหมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการปรับสภาพการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อให้มีการยืดหยุ่นเพื่อตอบสนองการปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานด้วยท่าทางต่างๆได้อย่างเหมาะสมกลมคืนนะครับความอ่อนตัวส่วนมากนะครับจะอยู่ในกีฬายิมนาสติกนะครับก็จะมีการฉีกขาเตะข้านะครับการเอนตัวไปด้านหลังการก้มตัวไปด้านหน้านะครับหมบยเลการทรงตัวอาล้านหมายถึงความสามารถในการควบคุม และบังคับลักษณะท่าทางในขณะที่เคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆด้วยท่าทางที่มั่นคงนะครับตัวอย่างเช่นนะครับการปั่นจัก,กรยานการเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็มีการวางหนังสือไว้บนศีรษะแล้วเดินนะครับ number s พลัง power หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการออกแรงผลักดันวัตถุหรือยกวัตถุให้เคลื่อนที่นะครับตัวอย่างเช่นยกโต๊ะยกเก้าอี้นะครับก็จะเป็นพลังแขนการเตะฟุตบอลน,นะครับก็จะเป็นพลังขาเป็นต้นนะครับกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเกิดความแข็งแรงมีสุขภาพดีสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขซึ่งสามารถกระทำได้โดยการปฏิบัติกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับมาดูนะครับการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาท่านะครับยืนนั่ง ลักษณะตามรูปเลยนะครับนักเรียนวิธีปฏิบัติยืนตรงมือวางเหนือเข่าทั้งสองข้างย่อเข่าลงเล็กน้อยค้างไว้ประมาณ20วินาทีนะครับอ,อันนี้คือการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการเสริมสร้างพลังขาชื่อว่าท่ายืนนั่งให้นักเรียนนะครับยืนกลางขากว้างเท่ากับช่วงไหล่ของตัวเองแล้วนั่งย่อลงไปเล็กน้อยมือนะครับวางไว้บนเขา่าค้างไว้2 0วินาทีตัวอย่างด้านข้างนะครับย่อประมาณ45องศานะครับประมาณนี้มือวางไว้บนเขา่า คางไว้นะครับต่อไปนะครับให้นักเรียนปฏิบัติพร้อมกับมาเซอร์เลยนะครับ20วินาทีนั่งย่อลงไปนะครับมือวางไว้บนเข่าเริ่มนับแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับปฏิบัติกันได้ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสรุปนะครับสมรรถภาพาทางกายเป็นความสามารถของร่างกายในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างยาวนานไม่เหนื่อยง่าย ซึ่งการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับจะช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นจึงควรสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างสม่ำเสมอนะครับการบ้านของนักเรียนนะครับให้นักเรียนนะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับปฏิบัติท่ายืนนั่งค้างไว15้15-20งวินาทีนะครับเมื่อเสร็จแล้วส่ง คลิปมาในลายส่วนตัวของฮันเซอร์ได้เลยนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณครูขอน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียนนะครับให้นักเรียนพิมพ์มาในข้อความนะครับหรือในลายส่วนตัวของฮันเซอร์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ